สวัสดีครับอามูจากช่อง D A D.group นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่วัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงครามครับ วันนี้ผมจะพาไปไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็สรีระของหลวงปู่เนื่องที่ท่านเนี่ย ละสังขารไปแล้ว แต่ว่าท่านเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อยเลยครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปกันนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณองค์ขาวนี้นะครับ เป็นองค์แรกของวัดจุฬามณี เป็นปางเทพนะครับ ที่วัดจุฬามณีนี้มีท้าวเวสสุวรรณหลายปางเลยครับ มีทั้งปางเทพและปางยักษ์ ซึ่งทุกปางล้วนงดงามและศักดิ์สิทธิ์ จนผู้คนต่างถิ่นนะครับ ทั้งใกล้และไกล ต่างเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันนะครับ จากนั้นนะครับเดินต่อมาอีกนิดก็จะพบกับ พระอุโบสถจตุรมุข ที่หาดูได้ยากสำหรับอุโบสถที่มีประตูทางเข้าถึงสี่ด้านนะครับ ด้านข้างของพระอุโบสถก็จะพบกับวิหารของหลวงพ่อขาว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุประมาณสองร้อยปี ซึ่งประดิษฐานอยู่ในวิหารที่มีการตกแต่งลวดลายไทยอันงดงามครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณที่สร้างใหม่ไว้หน้าประตูพระอุโบสถนะครับ จัดเรียงอย่างสวยงามเลยครับ และก็มีเทพต่างๆให้กราบไหว้ด้วยนะครับ เดินต่อมาก็จะเป็นศาลาที่เก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อเนื่องที่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ ซึ่งพระอาจารย์อิฏฐ์เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันได้สร้างและจัดตกแต่งขึ้นอย่างสวยงามมากเลยครับ บริเวณด้านในศาลาของหลวงพ่อเนื่องนะครับ ก็จะมีสรีระสังขารของหลวงพ่อเนื่องที่ไม่เน่าไม่เปื่อย เก็บรักษาอยู่ในโลงแก้วนะครับ และยังมีพระพุทธรูป เครื่องดนตรีไทย เศียรพ่อแก่ อยู่ภายในศาลาด้วยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงครามครับ สามารถมากันได้นะครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ